เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เห็นกันแล้วใช่ไหมนะคะ กับปกเวอร์ชันญี่ปุ่นของสาวๆ Blackpink ค่ะ ซึ่งแอดพูดเลยว่า Lisa นั้นคาวาอิเดสกามากๆเลยนะคะ เออ สำเนียงแอดได้ไหมนะ <laughs> คือน่ารักมากสมศักดิ์ศรีนะคะ ที่เป็นปกของ Japan ทุกคนก็บอกว่าประทับใจเหลือเกิน และสาวน้อยคนนี้นะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าใส่หมวกขึ้นทุกชุดจริงๆ เป็นเราเนี่ยอาจจะแบบ ออกมามันแปลกๆไม่เข้ากัน แต่ Lisa เนี่ยเขาหยิบจับอะไรเนี่ย มันก็ดูเป็นเทรนด์แฟชั่นไปหมดนะคะ ล่าสุดนะมาแบบ black and white เลยนะคะ มีเครื่องประดับเบาๆค่ะที่นิ้วนะคะ แล้วเล็บแม่คุณสวยมาก ฟาดมากแม่ ก็เป็นเล็บสีขาวน่าจะเป็นร้านเล็บเจ้าประจำนะคะ ที่สาวๆเขาทำเล็บเวลาเขามี เอ็ม วี นะ น่ารักน่ารักออกมาทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ จะเห็นว่าเข้าชุดเป๊ะมากนะคะ ก็จะเป็นเสื้อเปิดไหล่หนึ่งข้างนะคะ ขาวดำเหมือนกัน แล้วก็เข้ากับหมวกด้วยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะมากับเครื่องประดับคู่บุญอย่างบูการีอีกแน่นอนนะคะ คือสวยแล้วก็คาวาอี้มากๆเลยค่ะ ส่วนอัลบั้มค่ะ Blackpink The Album Japan Version นี้นะคะ เขาก็ปล่อย teaser ออกมาแล้วเนาะ ก็เป็นตอนที่เจ้าลิสใส่ผมสีเขียวนั่นเองนะคะ ก็เป็นชุดที่เราคุ้นเคยหลายคนเขาก็ก่อนหน้านี้มีถามเหมือนกันนะ เอ้ย ไม่มีถ่ายใหม่หรอ นู่นนี่นั่นหรอนะคะ แต่อันนี้พอได้เห็นภาพออกมาอีกรอบหนึ่งเซตนี้ต้องบอกว่าถูกใจหลายๆคนมากเลยนะคะ มาดูกันนิดนึงค่ะ สำหรับ Blackpink ที่จะตีตลาดแดนประดิบนะคะ เขาจะปล่อยขายค่ะ on sale ในวันที่ สาม สิงหาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้แล้วนะคะ เป็น full อัลบั้มค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด แปด เพลงนะคะ ก็จะมี How You Like That นะคะ ที่เป็น Japan Version แล้วก็มี Pretty Savage นะคะ มี Love Sick มี You Never Know ค่ะ ที่เป็น Japan Version นะคะ นอกนั้นก็จะเป็นเวอร์ชั่นเดิมนะคะ ที่เราเคยฟังกันนั่นแหละ ความพิเศษก็คือเขาก็มีการบอกรายละเอียดเนาะเพลงเอาไว้บางเพลงนะคะ บอกว่า Love Sick Girls เนี่ยได้รับเลือกให้เป็น สิบ เพลงของ K-pop ที่ดีที่สุดแห่งปีจากนิตยสาร Time ของสหรัฐด้วยนะคะ นอกจากนี้ยังมีแต่ละเพลงเนี่ยที่ เอ็ม วี เนี่ยพุ่งกระฉูดเลยนะคะ ยอดวิวแรงมากแล้วก็ทำสถิติด้วยค่ะ สำหรับการตีตลาดญี่ปุ่นครั้งนี้เขาก็จะมี photobook ขนาด เอ สี่ ด้วยนะคะ มีโปสเตอร์ให้แล้วก็มีการ์ดด้วยค่ะ ก็จะเป็นการ์ดรูปถ่ายสำหรับแต่ละคอนเซปต์นะคะ เป็นโดยสมาชิกแต่ละคนด้วยค่ะ เป็นแพ็กเกจเขาบอกว่าจะทำแบบว่าหรูหรา เป็นภาพสมาชิกแต่ละคนเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็น Special Edition อีกแล้วนะคะ แล้วก็มีคลิปถ่ายทอดสดคอนเสิร์ตออนไลน์ Blackpink สองพันยี่สิบเอ็ด The Show ด้วย ที่จัดขึ้นในเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้นะคะ เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเซตนี้ก็คือแบบว่าอารมณ์เป็นแบบเซตจัดเต็มมากๆเลย ส่วน Lisa ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เธอคนนี้ขายดีในจีนและในญี่ปุ่นด้วยนะจ๊ะ พูดเลยว่าจำได้หรือเปล่า ก่อนหน้านี้น้องติดอันดับหนึ่งนะคะ ของไอดอลฝ่ายหญิงที่สวยที่สุดในสายตาของวัยรุ่นแดนประดิบด้วย เขาบอกว่าทุกอย่างที่ Lisa เป็นมันเป๊ะมากๆ จนเขาเรียกว่าวัยรุ่นหรือว่าสาวๆของญี่ปุ่นเนี่ยอยากได้สไตล์แบบนี้เลยนะคะ น้องก็ติด number one เท่านั้นค่ะ เป็นเลขประจำตัวของเธอไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ต้องบอกว่าเลิศอย่างแน่นอนเนาะนะคะ ก็หลายคนบอกว่าเตรียมเลย แล้วก็สิ้นปีนี้เป็นไปได้หรือเปล่า ถ้าโควิดหายไป จะมีการทัวร์คอนเสิร์ตของสาวๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ และญี่ปุ่นก็จะเป็นอีกหมุดหมายสำคัญอย่างแน่นอน เพราะหลายคนบอกว่ายังประทับใจอยู่เลยกับคอนที่สาวๆเนี่ยไปบุกที่แดนประดิบไว้นะ ซึ่งมันมันมากค่ะอ่ะ วันนี้ LisaWay มาบอกกันด่วนๆประมาณนี้ก่อนนะ ยังไม่เห็นสาวๆแอบเอาภาพมาโปรโมทนะ เชื่อว่าอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคงทยอยกันมานะคะ เอาวันนี้ไปก่อนถูกใจก็คลิกรัวๆแล้ว Subscribe ได้เลยจ้า